สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ FC นะครับ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วฝั่งนั้นพี่น้องเอ้ย แตกสุดซาดอยู่แท้พี่น้องนะครับ FC เนาะ มาดูนะครับ เราจะทำอะไรกันนะครับ FC กับศาลานี้พี่น้องเอ้ยนะครับ เพิ่งเห็นนะครับ เราก็จะมาดำเนินการแล้วบ่นะครับ FC นี่นะครับ ก็จะทำวันนี้นะพี่น้อง น่าจะมุงหลังคาเนาะพี่น้อง มีทีมช่างเข้ามาทำงานเนาะครับ หลังคานะครับ FC อะไรครับ
ยกเลยไหมครับ
อะไรครับ
ยกเลยไหมครับ
ยกเลยครับ ยก ก็รอกันอยู่นี่แหละ รอลุงมานี่แหละ
ผมเห็นคลิปปุ๊บผมรีบมาเลย
นะ
ครับ
อันนี้ก็มีการจะมุงหลังคาเนาะวันนี้ สวัสดีครับจ่าเอ็ม สวัสดีครับ ครับผม ครับผม ก็รอลุงมาแหละ ก็จะหิ้วยกเลยวันนี้แหละ
ครับผม
ยกเลยนะครับ
เตรียมพร้อมเนาะวันนี้
เตรียมพร้อมมา
เสร็จไหมพี่ตั้มวันนี้
เสร็จ เสร็จครับ เสร็จ
ส่วน
ก็เราก็
ลำตัวกับหางสาม ครับ สี่
เหลืออีกสี่ท่อน เหลืออีกสี่ส่วนครับ เหลืออีกสี่ส่วนไม่มีอุปสรรคหรอก เพราะว่าส่วนที่เรายากเราก็ยกเรียบร้อยแล้ว
เนาะ ยากที่สุดเนาะ
ตัวนี้เราใช้ ตัวนี้เราใช้ตัวเดียวก็พอแล้ว
ครับผม
ตัวนี้มัน 9 ตันกว่า 9 ตัน 3
แต่ละส่วนเนาะ
เออ 9 ตัน 9 ตัน อันนั้น 8 ตันกว่ามั้งตัวนั้น 8 ตันกว่า
เรื่อยๆ เนาะ
เออ
การันตีเสร็จ 100% นะ
ครับผม
ตั้ม
สวัสดีครับลุง
ครับ ไป
เอาจังไหนเอาเลยเนาะ
เอาเลย
เอาเลย จัดการเนาะ ลุงสั่งเลยนะครับ ลุงสั่งลุยนะครับ FC ลุงสั่งลุยแล้วนะครับ เราก็วันนี้ก็วันมื้อสันวันดีนะครับ พี่น้อง กับศาลาด้วยนะครับ FC ทีมช่างนะครับ ทำศาลาด้วยนะครับ ลุงก็สั่งลุยแล้วพี่น้องนะครับ จัดได้เลยนะครับ ลุงสั่งลุยแล้ว
เจ้าขึ้นไปอยู่เมื่อวานเลย ตะปู ตะปูนะ
<laughs> ลุงสั่งลุยแล้วนะครับ จัดได้เลยนะ FC วันดีของเราแล้วนะครับ วันนี้เนาะ
<laughs>
วันนี้ก็จะมุงหลังคาเนาะ ไอ้แม่เจ๊ครับ มุงหลังคาเนาะวันนี้เนาะ โอ้ ขึ้นมุงเลยนะครับ FC ไป ลุงพาจัดการแล้ว FC ไป กินแล้วครับ ไป โอ้
โซเฟอร์ โซเฟอร์
จัดการได้เลย จัดการเลย จัดการเลย มาเลย เริ่มงานได้แล้ว ลุงสั่งลุยแล้ว
ก็เรียก
เออ
คนขับเครนนะครับ
มา เจ้าเก่าเจ้าเดิม คนที่หิ้ว เคยหิ้วให้เรา
จำหน้าได้อยู่เนาะ
ครับ รู้
นึกว่าทีมชุดใหม่
ชุดเก่า ชุดเก่า
รู้อะไรเนาะ
รถเก่ารถคันเดิม
จะรู้จังหวะการ
เขารู้
การเข้าเนาะ
การเข้าการออก ว่ารู้น้ำหนักเวทถ่วงเท่าไหร่
ครับผม
รู้น้ำหนักทุกส่วนเลยนี่
ความชำนาญ
รถคันนี้มีรถแบบนี้มีกี่คันในประเทศไทย
โอ้เยอะเยอะเยอะครับ
อ๋อเยอะเนาะ
เออ
ครับผม
อยู่มุกดาหารก็มี มุกดาหารเป็นของดวงเข อันนี้เป็นสกลเคนตัวสกลเรา มุกดาหารเป็นของดวงเขอันนี้ก็เคยขับของดวงเขมาแล้วนี่ นี่คนอ้วนๆนี่ เคยทำงานของดวงเขมาแล้วของมุกดาหารของเรา ของดวงเขจะเป็นซานี่นะซานี่ คันสีเหลือง นี่นะครับ FC ทุกท่านนะครับ เตรียมพร้อมนะครับก็จะยกแล้วนะครับ FC นี่ครับบรรยากาศของเราเนาะ
กระจายข่าวหน่อยกระจายข่าว
ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ FC
ขนมมีบจักซองดอก
เริ่มแล้วพี่น้องนะเริ่มแล้วนะครับ FC ตอนยกเราไม่ถ่ายนะครับพี่น้อง FC ตอนยกเราไม่ถ่ายนะครับ
ตอนตั้งถ่ายได้เนาะ
เดี๋ยวตอนเราวางเสร็จแล้วค่อยถ่าย FC เนาะ
วางนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนวาง
เราไม่ถ่ายนะครับ FC
ตอนที่ยกลอย
นี่นะครับ ตอนยกเราจะไม่ถ่ายนะครับ FC นี่นะครับ เครื่องจักรเริ่มงานแล้วนะครับ FC ลุงสั่งลุยแล้วนะครับ FC นี่ครับให้ตัวแล้วนะครับล้อหมุนนะครับ FC เครื่องจักรทำงานแล้วนะครับ เริ่มมาลงสลิงแล้วนะครับ FC สไลด์ปอกขึ้นแล้วนะครับ FC กระบอกไฮดรอลิกดูนะครับ เท่ากับเสาบ้านนะครับ FC ชักได้ห60 เมตรนะครับตัวนี้ นี่นะครับมาดูนะครับการทำงานของเรานะครับ FC การชักปอกชักอะไรนะครับ FC เดี๋ยวผมก็จะไปหิ้วสลิงนะครับ FC ก็เริ่มงานได้นะครับ FC นี่นะครับ คนขับเครนของเรานะครับ เดี๋ยวก็จะหุยอันนี้หิ้วสลิงนะครับตอนนี้เนาะ กัปตันฝาก ถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวไปหิ้วสลิงให้เขาก่อน
ได้ครับได้
แล้ว ลงให้ผมด้วยเด้อ
ได้ครับ ช่างตั้มก็เอากล้องมาฝากไว้ที่ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ช่างตั้มด้วย
เราจะชอบน้องไว้น้ำอยู่บ่
อะ
ให้ไว้น้ำอยู่บ่
ยังครับ นะช่างตั้มก็ไปผูกสายสลิง นะผมก็จะถือกล้องให้ นะ ไปเข้าที่ร่มก่อนนิดนึง ตอนนี้เครนติดเครื่องแล้วนะครับ FC พร้อมยกแล้วครับ
ถ่ายตอนยกในถ่ายไม่ได้ เพราะว่าตอนตั้ง ตอนยกเราจะไม่ได้ถ่าย
นู่นนะ ช่างตั้มก็อยู่ตรงนู้นนะ FC
ครับ จังหวะที่ยกลอย
ให้เสียงภาษาไทยโดยกัปตันดัมซิ่งนะฮะ บรรยายให้ช่องกัปตัน เอ้ย บรรยายให้ช่องช่างตั้มอยู่นะครับ
ตั้มก็ขึ้นไปแล้วนะ เอาไว้สั่งให้ลูก เอาไปลง โอ้ ไลฟ์แป๊บนึงนะครับ
ตอนนี้โกโก้ไลฟ์สดให้บ่าวนุนะครับผมด้วย
เริ่มลงมาแล้วครับ FC
บรรยากาศก่อน นี่ก็เป็นช่างมุงศาลา มุงศาลาก็ดำเนินการอยู่ ศาลาก็
โอ้ ของช่างตั้ม 8 นาทีกว่าแล้วนะครับ FC เดี๋ยวอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ช่างตั้มกำลังไปรอเพื่อที่จะผูกนะฮะ สายสเตย์นะครับ ผูกสายสลิงในการยกนะฮะ องค์ปู่เนาะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปช่างตั้มไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เริ่มงานแล้วครับตอนนี้ สวัสดีครับ